เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แจมสู้ๆห้าร้อยห้าร้อย
อันนี้เชื่อในตัว
ดอกแรกห้าร้อยเลยเนี่ย
ไม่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  เฮ้ยลมแรงที่กั้นลมแรง
โกรธอะไรใครลูก
แจมอย่าใช้อารมณ์
ห่างมันเดียวแล้ว
เอาหนึ่งร้อยบาท เฮ้ย อีกดอกนึงด้วยโอ้ท่าเปี้ยงนี่น่ากลัวมากเพราะว่าอีกมือหนึ่งนำอีกมือหนึ่งเปี้ยงปรากฏว่าเฮ้ยเปี้ยงไป เฮ้ยลูกดอกไปไหนวะ คาอยู่ที่มือ ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ ประถมอินดี้คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ safe zone ของเรานะสำหรับการ challenge ชิงเงินรางวัลนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเป็น challenge ที่หลงเหลือจากทริปกาญจนบุรีของเรานะครับที่เราจะไปแล้วเราไม่ได้ไป <laughs> ก็เลยมา challenge กันในห้องนี้ดีกว่านะครับเกมที่สองวันนี้ก็เป็นปาเป้าเหมือนเดิมครับผมนะสำหรับเกมที่สองนี้ครูหมูจะให้เด็กๆได้ปาให้ให้ปาลูกดอกคนละสามลูกนะครับปาโดนสีแดงรับไปเลยลูกละหนึ่งร้อยบาทนะไม่ได้แข่งกับใครนะครับแข่งกับตัวเองปาโดนสีแดงรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท แต่จริงๆแล้วไม่ต้องสีแดงหรอก คือปาให้โดนเป้าวงกลมนี่ก็ได้ก็บุญแล้ว นะเพราะว่าดูจากรอบที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับมาดูกันว่าเกมนี้ใครจะเป็นคนคว้าเงินรางวัลไปได้สูงสุดถึงคนละ สามร้อยบาท อุ้ยสมมติสมมติทุกคนปาโดนสีแดงหมดสามดอกบานอ่ะมาดูกันเดี๋ยวเราจะเริ่มมีจากท้ายตารางมานะ
เฮ้ยพี่กั้งพี่กั้งในคนสุดท้ายเลย
นะ นะโอเคทีมงานเรายังเป็นทีมงานเหมือนเดิมนะครับนะตากล้องก็เป็นแก้มเกตแล้วก็พี่กั้งเหมือนเดิมแล้วก็คนจดบันทึกคะแนนก็เป็นเจลิอยู่เหมือนเดิมนะครับ มันไกลไปเนื่องจากทุกคนยังอ่อนดอยอยู่อ่านี่เลยครับเลื่อนมาให้อีกสองแผ่น
ยากอะ
อ่าเริ่มจากพัดครับผมพัดมาก่อนนี่อ่ะใกล้ๆเลย
เรื่องเว้ยเรื่องเว้ย
อุ้ย เอื้อมเลย
ได้
หยุด กูดูแววแล้วไม่น่าจะได้สักคน เลื่อนให้อีก โอ้โห
สองช่องสองช่องครับสองกระเบื้องครับ
ลดโอ้โหลดลงมาครึ่งหนึ่งเลย
เอื้อมได้สบาย
โอ้โห
มันมันไม่ใช่แบบหยอดปลาเลยปลาหายแล้ว
เอาวะมาครับ
ดาวโผล่ โห
เฮ้ย เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
สิบเอ็ดเลยนะ
เกือบเสียตังค์ร้อยเลย
เกือบเสียเลย
ดังดิดังดิ วันนี้นะครับสามลูกห้าสิบบาทนะครับสามลูกห้าสิบบาทเป้าแดงรับไปเลยร้อยหนึ่งนะครับ
เอาเอาจริงยังเอาจริงยังเอาเอาแล้วใช่ไหมโอเคโอเคพี่เป็นกำลังใจเว้ย
เอาจริงเอาจริงเอาจริงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบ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 
เกือบเกือบห่างห่างอยู่
กลางอะตรงกลางนั่นน่ะ
เออ นิ่งดี
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เดียวเองอะ
ต่อไป
ไม่เป็นแต้มที่เยอะมากเลย
เอาครับคนสายตาสั้นครับสั้นห้าร้อยกับเจ็ดร้อยครับผม
เฮ้ยเฮ้ย แต่มีไม่ติดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยทีเดียวไก่ออมเลยอะ
อะไรออมเลย
โอ้ยเป็นแต้ม
แกมเกตครับผม
เอาเข้า
แกมเกต
เข้าเบี้ยว
เฮ้ย
ไปเอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็น
ยากว่ะ
แก้มบุ๋มครับผม
เฮ้ยไรแกมเหมือนวันนี้ดวงจะมานะเขาใส่เสื้อถูก
เฮ้ยท่า
แดงแดงในแดงนอก
เฮ้ยท่าเหมือนนักปาเป้าระดับโลกเลย
แดงแดงในไม่ใช่แดงนอก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ต่อไปโอ้ครับผม
เฮ้ยต้องสลับสีกันดวงเลยพี่
อ่
อ่าลองดูลอง
เอ้ย
า
ดูลองดูลองดู
เอ้ยมีทริคว่ะทริค
ลองดูลองดู
เอาแดง
เป้าเขียวเขียวมันตรงข้ามแดงใช่ไหม
ไม่ได้ด้วยเลขเอาเลยก่อน
เออ
มันก็ต้องน่าจะไม่ถูกกัน
ใช่เพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ยอีกนิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่อันนี้มันอันนี้มันอยู่วงในหมดเลยน่ะ
เข้ากลางเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยตัวเต็งมาอีกแล้วว่ะ
ตัวเต็งครับตัวเต็งครับ
โอ้โห สีแดงค่ะยาก
เฮ้ยแต่แต่คนนี้เขาไม่ธรรมดาในเกมปลาเนี่ยไอปลาบอลน่ะเขาได้จุด
ได้อยู่ใช่ไหม
จุดแดงคนเดียวเลย
โอ้ถนัดปลา
เอ๊ะตัวเต็งตัวเต็ง
แสดงว่าปลาของใส่เพื่อนบ้านบ่อยเลย
ปาเรื่องปา
โอ้ยแม่แม่เอาไปได้เลย
เฮ้ย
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 อันนี้
เฮ้ย
โอ้ยใกล้เคียง
ต่อไปพีครับ
ยืดเลยยืดสุดกำลังเลย
เออแดงเลย
เฮ้ยปาตรงกลางเลยว่ะ
เฮ้ย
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 มันต้องยืนขาเดียว
เป็นศูนย์ครับเป็นศูนย์
โอ้ และศูนย์ไม่ดี
ศูนย์แกว่งไปเลยอ่ะ
เจลลี่ครับผม
เฮ้ยเรียนวิทย์คณิตนี่ลองคำนวณดูคำนวณดู
อ่าคำนวณคำนวณคำนวณ
ไม่เกี่ยวเลย
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง
คำนวณคำนวณทิศทาง
มันเล่นแบบนี้เลยเหรอ
คำนวณทิศทาง
เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น
เล็งหน่อย
เฮ้ย
เลี้ยงนิดนึง
เฮ้ย ต่อครับ
เฮ้ยสอง
เชื่อเลย
ยากไป
ต้องลุ้นพี่ตะวันกับพี่ก้างอ่ะ
เฮ้ย
เจ๊
เหมือนมือไม่มีแรง
เฮ้ย
ตัวเต็งตัวเต็ง
เชียร์เลยคนเนี้ยคนเนี้ยเชียร์เลยอ่ะ
เอาเชียร์ เฮ้ยกลางเลยพี่ เฮ้ยเกือบโดน
โอ้ย ถ้ารอบนี้ไม่มีใครได้รอบต่อไปให้หกดอกเลย
มันยากอยู่
โอ้
โดนเหลือง อุ้ย
มันดังแปลกหมดเลยวะ
ลูกดอกเดียว
ติดกั้งครับผม
ขอสีเขียวดีดอก
เออเท้าห้ามหลุดจากเส้น
กัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หวยดังเลย
ไม่มีใครได้ครับรอบนี้ครับผมโอ้โหน่าเสียดายมามามา กติกาใหม่ รอบนี้ให้หกดอกเลยใครปาโดนสีแดง หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิม ใครปาโดนสีเขียวห้าสิบบาท
เฮ้ย
มันต้องได้สิ
ได้อยู่นะได้อยู่นะอาจจะ
ใครปาโดนตรงกลางนี้ ห้าร้อยบาท
เลงอะไรดี
เกี่ยวหมดครับ
โอเค
สีแดงตรงไหนก็ได้เนาะสีเขียวตรงกลางก็ห้าสิบแต่ถ้าสีแดงตรงกลางห้าร้อยบาท
สีขาวก็สีดำอันละบาทใช่ไหม
เก็บร้อย
อย่างน้อยก็ได้
เริ่มจากท้ายมานะครับหกดอกไปเลย หกดอกร้อยหกดอกจ่ายมาก่อนหกดอกร้อย
หกดอกร้อยจ่าย
ไปมาป่ะ โอ้ จบจบจบไปคนต่อไปคนต่อไป
มาหมดสามดอกได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวกลับบ้านครับ
มันนอนเลย
เฮ้ยห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว ห้าร้อย
หนึ่งบาท ใจเย็นพัดดี
เฮ้ย
สวย โดนแดงนะโดน
ออมเนี่ยไม่เคยพลาด challenge ไหนก็แล้วแต่ออมจะได้ตังค์ตลอดถ้าเกมนี้ออมไม่ได้หมา ถ้าหนูไม่ได้เรียกหนูหมาได้เลยบอกดิ
เรียกหนูหมาเลย
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้มุ่งมุ่งตรงกลางเลยดีกว่ากลางเลยกลางกลางกลางเอาเล่นเดียวเลยตรงกลางเลยไม่ไม่ไม่แบบติดอะไรไม่เป็นไรแล้วแต่เรา
คุ้มแล้ว
โอ้โหถ้าถ้าปรับมันออมออมไม่ได้นี่หมาเลยเนี่ยผมไม่ได้กดดันออมนะ
ลูกลูกนี้
สีไม่ยาว
เฮ้ยทำไมไม่เป็นสีขาวอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น เหลืออีกสามลูกเหลืออีกสาม เฮ้ยห้าสิบบาท ออมลูกเดียวลูกห้าร้อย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  โอ้ ห้าสิบบาท รับแบบสดๆเลย
หวานรีบ
รีบรีบมารีบไป
กดกดดันเจ้าหน้าที่อ่ะ
อุ้ย
ลูกนี้มา
ลูกนี้ต้องมาแล้วห้าร้อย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  เก็บดอกให้ด้วย นี่ครับผมนี่ครับผู้ชม
โอ้เขามืดตึ๊บ
กินอีกแล้วครับ
เฮ้ยเป้าไม่อ้วน
กองกองเชียร์
เออทำไมเธอทำแบบนี้นะ
โอ้แก้มเก็บแบบยาวๆแบบนี้โอ้สบายเลยแก้มทำไงก็ได้เท้าอย่าหลุด เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยปาก
โอ้โห เฮ้ย
หมดแล้วเหรอไวจังอ่ะ
ทำไมมันไม่ปักนี่มันต้องปักดิแก้มบุ๋มครับผม
เอาเว้ยแก้มพี่ใจอยู่เว้ยต้อง
แก้มบุ๋มบอกต่อให้พี่ๆหนูเอาแค่สามดอกพอ เอาละ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
สามดอกร้อย
แก้มสู้ๆห้าร้อยห้าร้อย
อันนี้คือในตัว
ดอกแรกห้าร้อยเลยนะ
ไม่ใจเย็นใจเย็น
ไม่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  เฮ้ยลงไหนพี่แก้มลงไหน
โกรธอะไร
แก้มอย่าใช้อารมณ์
ปักลูกแรกลูก ไม่เป็นไรหนู
เก็บดอกเก็บดอก
เล่นได้ ปักแล้ว
เอ้ยไปปล่อยกู้ไปปล่อยกู้
ทำไมครับ
เก็บดอก
ดอก
นี่ครับตัวความหวังของหมู่บ้านครับผม
เอาทีละดอกทีละดอก
มาพร้อมกันหมด
เฮ้ยเฮ้ยต้องได้เลย
มีติดไม่ติดหมด
แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย
แรงว่าต้องออกแรง
มันต้องแรงๆหน่อย
อุ้ย
โอ้ยจะมีสูตรเหรอ เฮ้ยนี่ไงสูตรตะแคงแบบโอ้นี่ไง
หางมันเบี้ยวแล้ว
เฮ้ยเอามาตา
เฮ้ยเฮ้ย
เหลืออีกดอกนึงด้วยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยร้อยห้าสิบ
โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือถ้าถ้าเฟี้ยงนี่น่ากลัวมากเพราะว่าอีกมือหนึ่งนำอีกมือหนึ่งเฟี้ยงปากมือตัวเองปรากฏว่าเฮ้ยเฟี้ยงไป เฮ้ยลูกดอกไปไหนวะ คาอยู่ที่มือ เออเอ้าโอ้ร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ยเอาสุดโลดีกว่า
นี่ครับตัวความหวังของอำเภอครับผม
ปลาปลา
ไอ้หญิงมันพลาดแบบโป้เลยปะล่ะ
เมื่อกี้เขาปาปายังไงนะปาบอกสูตรหน่อย
แล้วก็ให้มันเฉียดเฉียด
อ๋อถ้าถ้าเราปาไปตรงๆอ่ะมันจะปักแต่ถ้าเราปาไปเฉียงๆ
ใช่
เกี่ยวแต่ปลา
อันนี้เนี่ยเนี่ยคือกระดาษ
ไอเอฟซีพี่อีทวงไฟน่าจะเล่นเกมนี้ให้ดี
ทำไหมครับแฮเดแฮแฮแฮเด
เฉียงเฉียงอย่างมุมมันไม่ได้
เอ๊ะโคตรเร็วโคตรอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ ขอขอท่าแบบนั้น
ไม่เนี่ยจุลศิกอ่ะ แล้วก็เขย่า
เฮ้ยแล้วเสียงแคนมันนี่ใช่เลยเนี่ยเจนเจนเลนเจนเลนเจน
จุลศิกเลยอ่ะ
เฮ้ย
ห้าสิบ
เดี๋ยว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  สีเขียวครับผมโอ้ย
ไอ้หญิงเก็บวงนอก
เดี๋ยวต้องต้องตูดเป็ดแบบนี้เฮ้ย อีกห้าสิบ
ไอ้หญิงเพื่อนรัก
เฮ้ยอะไร และรักทันทีเลย
เอาอะ เฮ้ย
เอาล่วง
ได้อยู่ได้อยู่ ห้าร้อยห้าร้อยห้า หนึ่งร้อยบาท
วิพื้นสิบทีวิพื้นสิบที
เฮ้ย
เว้ย
ไม่ได้นี่ฮาเลยนะ นี่ครับความหวังของจังหวัดครับผม
เอาท่าโอ้นะ
มือมาหน่อยมือมือ
พอเลย เราเราอ๋อลืมมือ
มือด้วยมือ
แขนด้วยเช้าคนหนึ่ง
มา เฮ้ย
อ้าวเขียวห้าสิบบาท
ลองทิ้งด้วยลองทิ้งด้วย
เต้นไปด้วย
เปลี่ยนเพลงดิ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ทุกอย่างมันต้องเล็งเว้ย
ลูกตาย
ไม่ได้
เดี๋ยวเราที่ผมปลาสุดเลย
สักหน่อยเถอะห้าสิบบาท
ปลาตรงๆปลาตรงๆถ้าปลาเฉียงลงเฉียงขึ้นไม่ได้ปลาตรงไปเข้าพอดีเพราะมันเป็นกระดาษที่พับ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 หมุนหมุน
ย่อนิดนึง
เออ เออ
อย่างนี้เออ
ต้องดูตูตูต้องเป็ดตูต้องเป็ด เออ ไอ้เกือบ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  เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแรงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าสิริสู้ๆนะ
เฮ้ย
ใจ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
สุดท้าย
เดี๋ยวตองครับผม
ไปเอาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวนี้เขาชมตัวเองบ่อยแล้วเราคนนี้
เฮ้ยเอ้า เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำแผนประกอบเขาเราครับเมื่อกี้เนี่ยมันโยนมั่วๆแล้วดอกเข้าไปแบบเนี้ย แตะ ได้ไงวะเอ้ยอย่างน้อยก็ได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมปักวะ เฮ้ยทำไมปัก อุ้ย ดอกสุดท้ายเอาให้ดีห้าร้อย
โอ้เสียศูนย์เลยห้าร้อย
โอ้หนึ่งร้อยบาท
ร้อยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ความหวังของประเทศครับผม
คนดู
คุณคือ number one
เคลียร์อยู่
หลังปลาอย่างเงี้ย
เอาเรื่อง
ตรงกลางเลย
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเหลือกี่ดอก
ดอกเดียว
กล้าไหมบอกเพื่อนว่า ถ้าดอกนี้ไม่ได้เรียกหนูว่าหมาเลย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาใหม่นะ
หกลูกเหรอ
ซีซี
เก็บด้วยหนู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 เก็บด้วยเก็บด้วย
สี่ตัวเต็งมาจากมาเลเซีย
มาเลเซีย อ๋อเอาหนูเล่นก่อน
เฮ้ยได้ข่าวฉีดวัคซีนมั้ยนี่ ไอ้แขนขวาฉีดอะไรอ่ะ
ฉีดแอสตราเซเนกา
แขนซ้ายอ่ะ
เมเจอร์ซีนีเพล็ก
นั่นมันโรงหนัง
โหเบี้ยวเลย
มาจากมาเลเซียใช่ไหมตั้งชื่อมาเลเซียให้
ใช่ป่ะ
ตาวาโนฮัมอันบักโต
ออกอิตาลีเลยนะ
เอาย่อย่อย่อ
เฮ้ยได้เนี่ยไม่แน่ภาพแปลกประหลาดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ เฮ้ย
มันโบกบอลแล้วพี่มันโบกบอล พี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว
แอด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 
ตลก ไม่ work แล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย เริ่มไม่ได้เฮ้ยดอกสุดท้ายลองปะถ้าไม่ได้บอกที่ถ้าไม่ได้เรียกผมหมาเลย เฮ้ยปรากฏปรากฏปาก
เฮ้ยหนึ่งร้อย เอาเว้ยคุณเอาหน่อยคนสุดท้ายแล้ว
อุ้ยไม่ได้อ่ะ
ร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อย
แล้วลูกแรกก็เอาแล้ว
อันนี้เป็นเกมสุดท้ายอำลาพี่
ยัง
ถูกไปเปล่า
ยังไม่ไป อีกเหรอ
ไม่
ยังช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ลูกแรกได้ลูกหลัง
เฮ้ย
ไม่ได้ได้ดำค่ะ ไม่ได้
โอ้ย สีดำครับผม
ผมว่าน่าจะได้อยู่
เฮ้ย มันไปทางห้าสิบเยอะกว่านะอ่ะดูอ่าเป็นเป็นเท่าไหร่แล้วร้อยห้าสิบโอ้ย
ไม่พี่ก้าวใจเย็น
มีทุนการศึกษาแล้วครับผมเอาห้าร้อยหน่อยไหมห้าร้อย จริงๆหนูก็เล็งนั่นแหละค่ะ โอ้โหเฉียดฉิวตลอดเลยลายนี้
ไม่ได้เลย
ดอกสุดท้ายห้าร้อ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 ย
ตาดูดี
เฮ้ยอีกนิดเดียว
ไม่ได้ครับอ่า โอเค ร้อยห้าสิบบาท อ่ะรับไปเลย โอเคครับผมสำหรับคลิป challenge ของเราวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ได้ปาลูกดอกกันไปอย่างทั่วหน้าบางคนก็ได้นะครับนี่ top ตัว top สำหรับวันนี้เลยครับคุณขวัญฤทัย ได้เท่าไหร่ อ่ะสองเอาสองเกมนะสองเกมได้เท่าไหร่ สองเกมหนึ่งร้อยสองเกมได้เท่าไหร่
หกร้อย
หกร้อยสองเกม
ศูนย์
ศูนย์บาทแอมสองเกมได้เท่าไหร่ แอมไม่ได้ครับผมแก้มแกะแก้มบุ๋ม ศูนย์ครับผมออมหนูออมได้เท่าไหร่ลูก ห้าสิบบาทผักหวานได้เท่าไหร่สองเกม สองร้อยแก้มได้เท่าไหร่สองเกม
ร้อยห้าสิบค่ะ
พี่ก้างสองเกมได้ร้อยห้าสิบตะวัน
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยพัด ห้าสิบโอ้ ร้อยห้าสิบพี่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ challenge เรานะวันนี้ก็ หมดหมดไปเยอะ <laughs> พอสมควรนะครับผมนะใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใครที่แนะนำคลิปแบบไหนหรือ challenge แบบไหนก็แนะนำเข้ามาได้นะครับถ้าคิดว่าคุณหมูไม่น่าจะจัดเองได้ก็ลองส่งส่งของเข้ามานะส่งของเข้ามาไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้นะครับส่งของเข้ามาแบบพี่เม้งอ่ะพี่เม้งจะส่ง challenge เข้ามาประจำนะครับเพื่อให้เราได้เล่นสนุกสนานเพื่อให้เด็กๆได้ได้มี active มีอะไรที่สนุกสนุกอยู่ประจำเนาะใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ